ตั๊กจะใส่เงิน 8,888 บาทจำนวน 10 กล่อง นอกนั้นกล่องอื่นๆ จะมีแบงค์ร้อย 500 แบงค์พันก็ 5,000 สำหรับวันนี้ถ้าจะรับในราคาบ้านตาโกโก้
ค่ะ
277 กาแฟ 278 ค่ะ ลูกค้าบ้านฟ้าโกโก้พิมพ์ 277 กาแฟพิมพ์ 278 รีบนะคะ เพราะว่าโปรนี้ทุกคนให้โอกาส นาราไม่ได้เรียกมาเท่าไหร่ แต่ตั๊กเป็นคนเสนอเอง
แม่นี่แม่ให้หนูจริงเหรอ
จริง
ถ้ามีวันไหนได้ดีเดี๋ยวจะมีโอกาสมาตอบแทนแม่แล้วกันนะ
พี่ไม่ขออะไรเลย เอาความสำเร็จมาฝากพี่แล้วกัน
ได้ค่ะแม่ร้องไห้บอกหนูไม่อยากอยู่แล้วแม่หนูไม่รู้หนูจะอยู่ทำไมค่ะ
อดีตคืออดีตเรามาดูปัจจุบันกันดีกว่านะคะความดีนาราเยอะ
แม่
ถ้าตักหยิบเงินมาแจก FC ไม่เกี่ยวกับนาราทุกอย่างเป็นของตักนะคะ
วันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ไลฟ์กล้อง HD ได้ทำงานแบบนี้หนูดีใจมากแม่ตาขอบคุณโอกาสที่แม่ให้ลูกสาวได้กลับมาทำงานอีกครั้งนะแม่นะ
มันคืออาชีพที่เธอรัก
แม่คิดถึงหนูบ้างปะ
คิดดิพอเห็นโพสต์รูปที่ออกมาแล้วไปกราบเท้าแม่
ค่ะ
คิดอยู่ว่ากตัญญูยังไงก็ไปรอดอานาราคนเดิมคนดีกลับมาแล้วนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่เป็นพลังบวกให้น้องหลายๆคนก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจเป็นพลังบวกให้กับน้องนารานะคะเห็นเลยว่าน้ำใจคนไทยแบบล้นหลามมากคือแบบทุกคนให้โอกาส
ขอบคุณมากแม่ขอบคุณมาก
และทุกคนบอกว่ากลับมาและทำให้ดีน้องบอกเลยนะน้องพร้อมที่จะปรับปรุงตัวทุกอย่างให้นาราพูดเองดีกว่านะคะตรงนี้
ค่ะแม่ นารากลับมาแล้วเนี่ยเราหนูกลัวตลอดนะแม่หนูกลัวว่าจะไม่มีใครเขารักเราหนูกลัวตลอดว่าเราออกมาเนี่ยแม่หนูจะพูดตลอดต้องเหนื่อยแน่เลย
จะต้องลำบาก
จะต้องลำบากจะต้องแล้วเพื่อนจะคบไหมอะไรอย่างเงี้ยพอวันนี้วันที่แม่ทักมานารามาหาแม่หน่อยเดี๋ยวแม่ให้เท่านี้เท่านี้หนูก็แบบอุ๊ยแม่ตังยังไม่ลืมเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่หนูแบบว่าปลื้มใจและมีกำลังใจที่อยากให้หนูว่าฮึดสู้และทำดีต่อไปและเปลี่ยนเป็นคนใหม่อ่ะแม่
ออกมาปุ๊บไม่ต้องไปกราบเนี่ยกลับคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ กับแม่เพราะว่าคือตั้งแต่วันที่เราอ่ะไปอยู่ในที่ที่เราไม่อยากอยู่เนี่ยแม่มีแม่คนเดียวที่เขาไปหาเราบางครั้งหนูอยากจะกินนู่นกินนี่ใช่ไหมเราไม่มีแบบใครติดต่อเรามาหรือว่าเราไม่รู้เราจะติดต่อใครเนี่ยเราเขียนจดหมายไปหาเพื่อนหาอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครที่จะซื้อให้เราเราลำบากขนาดนี้หรอทุกอย่างอะแม่เราผ่านพ้นมาได้เนี่ยก็มีแม่แม่แม่หนูแบบว่าร้องไห้บอกหนูไม่อยากอยู่แล้วแม่หนูไม่รู้หนูจะอยู่ทำไมหนูท้อมากหนูบอกหนูไม่อยากอยู่แล้วทุกอย่างมันรุมเร้าไปหมดเลยอะแม่สุดท้ายเราก็ต้องสู้มีแม่ที่แบบว่าคอยให้กำลังใจหนูอะแม่จนวันนี้ได้มาอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งอะก็อยากจะดูแลแม่อยากให้แบบแม่อยู่สบายกลับมาครั้งนี้เราต้องดูแลแม่ให้ดีที่สุด
กลับมาครั้งนี้ก็คือพร้อมจะพิสูจน์ตัวเองทุกอย่าง
นะ ใช่ค่ะแม่
สมมติว่าแม่จะเปิดโรงทานถ้าแม่ให้นาราไปช่วยโดยนาราไม่เอาค่าตัวไปกับแม่ไหม
ได้ไปสิแม่
วันหนึ่งเลยนะ
ขอไปเลยแม่หนูสู้
ก่อนนาราทำเตียงผู้ป่วยเหมาของตลาดคือนารา
ค่ะ แม่จำได้ด้วย
โอ้เธอทำมาเยอะทำโรงเรียนทำอะไรอ่ะเยอะแยะมากมายอดีตคืออดีตเรามาดูปัจจุบันกันดีกว่านะคะความดีเธอเยอะ
ค่ะ ค่ะแม่
ความดีนาราเยอะเอาวันนี้นาราจะขายสินค้าอะไรกับแม่แม่ก็จะเป็นสินค้าของตั๊กเองที่ตั๊กเป็นพรีเซนเตอร์ถ้าตั๊กหยิบเงินมาแจก
เลิศ
FC ไม่เกี่ยวกับนาราทุกอย่างเป็นของตั๊กนะคะงดดราม่าน้องนะคะเราลองชิมตัวนี้
ค่ะ อันนี้คือแม่ทำมาใหม่เหรอคะปกติจะเห็นในโกโก้แบบกล่องของแม่นะที่หนูเคยทานอ่ะ
เป็น ใช่
อันนี้แบบเป็นแบบซองเหรอแม่
ลองชิมดูสองซอง
ได้ มาเมาแล้วแก้วก็เปลี่ยนไปหมดเลยแม่เรือโก้นะแม่นะตัวนี้
ใช่ของพี่ก็กินกาแฟสำหรับโกโก้วันนี้เราจะเปิดโปรพิเศษปกติหนึ่งห่อมัน590 บาทนะคะแต่วันนี้เดี๋ยวพิเศษเราเปิดวันเดียวแล้วโอ้
ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะแม่ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยซื้อเป็นกำลังใจให้นาราเป็นการ support นาราให้นาราได้เริ่มต้นใหม่ก็คือในบ้านฟ้าก็คือจะได้ทุกกล่องเหมือนกันใช่ไหมแม่
ได้ทุกกล่องได้แต่ซองแดงแบบนี้นะคะข้างในจะเป็นเงินสดแล้วแต่ว่าใครจะได้กี่ใบนะคะ
แม่
นาราซื้อสบู่พี่พี่ให้ซองขาวพี่ไล่ออก
แม่นี่แม่ให้หนูจริงเหรอ
จริงซองขาวพี่ไล่ออก
แม่ขอบคุณนะคะแม่ตาคือจะบอกว่าคืออันเนี้ยแม่ตาบอกว่าให้เอาไปใช้หนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าแม่จะให้จริงเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยพอแม่ให้จริงเรารู้สึกดีใจแม่ขอบคุณนะ
ให้จริงดิ แง้มแง้มเฉยๆไม่ต้องพูดตัวเลข
แต่รู้อยู่แล้วแม่หกหลัก <laughs> มันหนาอย่างเงี้ยก็คือหกหลักได้แม่เดี๋ยวจะเอาไปใช้หนี้ใช้สินเขา
ใช่
นายที่หกหลักขอบคุณแม่ตักนะแม่หนูมาเนี่ย
ส่วนหนึ่งนะคะน้องก็ต้องยังเลี้ยงดูพ่อแม่ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องไปใช้หนี้มันจะไม่ได้ใช้หนี้ทั้งหมดแต่ตอนนี้พยายามหาอยู่
ขอบคุณแม่มาก ค่ะ ค่ะ
ก็จะเอาเงินไปใช้หนี้อันนี้ให้น้อง6 หลักแล้วก็ให้ค่าเดินทางเพิ่มค่ะให้เป็นพิเศษเพราะตั๊กเคยทำงานกับน้องมาก่อนส่วนใครจะจ้างเท่าไหร่เนี่ยค่ะไปคุยเลทกับนาราเอาเองนะคะเพราะสิ่งหนึ่งคือวันนี้ตั๊กทำให้ตั๊กมีความสุขแล้วตรงนี้คือตั๊กมีความสุขตั๊กจบนาราไม่ได้เรียกมาเท่าไหร่แต่ตั๊กเป็นคนเสนอเอง
ได้ค่ะ ค่ะ
5 หลักก็จ้างได้ค่ะ 5 หลักก็จ้างได้
ได้ค่ะแม่ เท่าไหร่ก็ได้หนูไปหมดแม่บอกมาเลย
ใช่ตอนนี้น้องรับงานหมดทุกอย่างค่ะ
ค่ะจะไม่ลืมเลยแม่ขอบคุณที่ช่วยเหลือหนูจริงนะแม่ถ้ามีวันไหนได้ดีเดี๋ยวจะมีโอกาสมาตอบแทนแม่แล้วกันนะ
พี่ไม่ขออะไรเลยเอาความสำเร็จมาฝากพี่แล้วกัน
ได้ค่ะแม่
วันหนึ่งที่นาราหลุดพ้นจากทุกอย่างเคลียร์ทุกอย่างในชีวิตเสร็จแล้วเอาความสำเร็จมาฝากพี่แล้วกัน
ค่ะแม่ได้แม่ขอบคุณนะคะ
นะ
มาแม่ซื้อเลย ตอนนี้ทุกคนซื้อเลยค่ะมาทุกคนซื้อเลยกดหรือยัง